ไปที่ Home ก่อน ไปที่ My Pro นะครับ แล้วก็ Enter Archetype นี่นะ เข้ามา เนี่ยไปที่Archetype ตัวนี้นะครับเปิบเข้าไป เสร็จแล้วมาที่ Specialization เนี่ย จะเลือกตัวไหนก็เลือก อันเนี้ยต้องปลดเนี่ย สมมติอันเนี้ยยังไม่ปลดเนี่ยไปดู Unlock Criteria เห็นไหมมันต้องได้ Finishing เท่านี้ Ball Control เท่านี้ Reaction เท่านี้ ก็ไปเติมตรงนี้ให้เต็มก่อน เราถึงจะปลด Specialist ที่เราใช้ได้ อย่างอันเนี้ยพี่ปลดได้แล้วเนี่ยเพราะพี่ใช้อันนี้ไปแล้วปลดได้แล้วกดพอปลดได้แล้วก็เลือกเปลี่ยนได้อย่างเงี้ยเราจะเปลี่ยนแล้วก็แค่ equip ตัวเนี้ยมันก็ย้ายมาตรงนี้ ย้ายมาเป็นโจ๊กเกอร์ได้เห็นไหมเราก็จะเปลี่ยนตรงนี้ได้ แต่อันนี้ไม่เปลี่ยน เพราะว่าใช้อันเดิม ใช้ Spark Plus เหมือนเดิมนะเราใช้ตัวนี้ swap กับตัวนี้นะอันนี้ของพี่ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนตรงนั้นนะแล้วก็เนี่ย play style มันก็จะขึ้นทองอย่างเงี้ยนะเราจะเปลี่ยนก็ยังเปลี่ยนได้เหมือนกันกดนี้เข้าไปก็ได้ ขยับได้ แต่ว่าอันนี้มันต้องเปลี่ยนกับไอ้ตัวนี้ ก็เปลี่ยนได้เห็นไหมมันก็จะได้สามอันนี้ อันสองอันนี้จะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ก็เลือกเข้ามาก็จะเปลี่ยนได้กับอันนี้เท่านั้นเห็นไหมแค่นี้เลยเฮ้ยเวล80ปลดได้อีกหนึ่งช่องวะเฮ้ยโอ